หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ อยู่ที่วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านปรารถนาจะนำพาคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ ออกเดินรอบๆ บริเวณวัดนะครับ ก็เลยมาตั้งต้นถ่ายที่สิมเก่าโบราณนะครับ ที่วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมแห่งนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถ่ายภาพที่อื่นนะครับ เด้อ กับผมอาตมาภาพก็ยังเดินไม่รอบนะครับ บริเวณวัดนะครับ เป็นวัดเก่านะครับ วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ นี่ พระอาจารย์สการ อรัญ ขิปปาภิญโญนี่นะครับ จะเป็นประมุขประธานนำพาคณะสงฆ์นะครับ ออกเดินนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ขอเก็บภาพนะครับนี่ เด้อ คณะสงฆ์เดินก่อนนะครับ ต่อด้วยแม่ขาวแม่ชีนะครับ ต่อด้วยพระอาจารย์นันทชาตินะครับ หลวงปู่ช่วยนะครับ อาจารย์มหานะครับนี่นะครับ อยากเรียกว่าอาจารย์มหารูปหล่อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อนะครับ ขอเดินเก็บภาพตามหลังก็แล้วกันนะครับ เดินออกหน้าคงจะไม่ไหวนะครับ นี่นะครับนี่ หลังจากครูบาอาจารย์เดินไปแล้วก็เป็นทีของแม่ขาวพ่อขาวนะครับ แล้วก็แม่ขาวนะครับนี่นะครับ เดินตามหลังคนสูงวัยนะครับ จะได้ไม่ไวเกินไปนะครับ จะได้สะดวกสบายนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมแห่งนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ โชคดีที่เป็นเสียงแคนนะครับ ถ้าเป็นเสียงอย่างอื่นนี่สงสัยจะก้าวขาไม่ทันนะครับ <laughs> นี่มาแต่ไกลแสนไกลนะครับ ญาติของพระอาจารย์สการอรัญจากนครพนมนู่นนะครับ เด้อ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับนี่ ถ่ายภาพนี่เก็บคนละ 500 เด้อ <laughs> เด้อนะครับ นะครับ ไม่ให้ใส่รองเท้านะครับ ยกเว้นมือกล้องนะครับ <laughs> ยกเว้นมือกล้องแล้วเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ อาจารย์ท่านบอกว่าให้ไปโดยอาการสงบนะครับ <laughs> แต่มันเงียบเกินไปนะครับ แม่พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นะครับเนี่ย เด้อนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณแม่ใหญ่ไลพ่อใหญ่แลนะครับ ส่งมาแต่แม่บ้านนะครับ พ่อใหญ่แลไม่ได้มานะครับ นี่นะครับ นี่เด้อ ออกเดินธรรมยาตรานะครับ รอบๆ วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมแห่งนี้นะครับ เปิดเสียงแคนวันๆ นะครับ <laughs> นะครับนี่ โน่นนะครับ มีแอดมินภาพนิ่งนะครับ เดินทางไปก่อนนะครับ พระอาจารย์สุคงเดช โสรโตนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ขอถ่ายวิดีโอนะครับนี่ นำพาไปที่พระใหญ่นะครับ หลวงพ่อโตโคตมะนะครับ กราบนมัสการพระใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนจะเดินไปนะครับ <laughs> โอ้ย ภาพสวยเหลือเกินนะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้เฒ่าผู้สูงวัยนะครับ เวลาเดินไปจะไม่คล่องนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ลงถึงด้านล่างแล้วนะครับนี่ เด้อ กับผมอาตมาภาพก็ขอเดินตามผู้เฒ่าผู้แก่นี่นะครับ จะได้สะดวกนะครับนี่ ก่อนที่จะออกเดินไปก็มากราบนมัสการนะครับ หลวงพ่อโตโคตมะนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมแห่งนี้นะครับนี่ มองไปด้านนู้นจะเห็นบ้านโพนเมืองน้อย น้อยนาเวินนะครับ พระอาจารย์ท่านนะครับ สร้างพระพุทธรูปไว้นะครับ พร้อมกับด้วยญาติโยมนี่นะครับ เพื่อให้ผู้ใดใครมานะครับ จะได้มากราบไหว้นมัสการนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่หันพระพักตร์นะครับ ไปทางถนนนะครับ ถนนใหญ่ทางเข้าวัดนะครับ เด้อ ผู้ใดมากราบขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง หายจากโรคจากภัย ใครแข้งขาไม่ดีก็ขอให้แข้งขาแข็งแรงนะครับ หายจากโรคจากภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อ พระอาทิตย์กำลังส่องนะครับนี่ สวยเลยนะครับ มีเวลาเดินอยู่ 3 ชั่วโมงนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตเดินตามหลังผู้เฒ่าผู้แก่นี้แล้วกันนะครับ จะได้สะดวกนะครับ เดินตามคนหนุ่มคนไม่ไหวนะครับ <laughs> แม่ชีแม่ขาวนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ พระอาจารย์ท่านปรารถนาจะให้เดินแผ่เมตตานะครับ โปรดญาติโปรดโยมสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ละนะครับ อัตภาพร่างกายไปแล้วนะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาพระศาสนานี้นะครับ ให้มีส่วนร่วมแห่งบุญกุศลร่วมกันกับญาติโยมแม่ขาวแม่ชี พระภิกษุสงฆ์ผู้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เลยปรารถนานะครับ ให้เดิน นี่นะครับ นี่เป็นสายเลยนะครับ <laughs> ผู้หนุ่มก็จะเดินไวนะครับ ส่วนผู้สูงวัยก็จะไปค่อยๆ นะครับ เด้อ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแฟลชนะครับ มีกล้องภาพนิ่งนะครับ คุณโยมอรุณี ขันคำนะครับ จากอำเภออากาศอำนวยนู่นนะครับ ถวายมาให้ใช้นะครับ เป็นกล้องที่คุณโยมใช้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะนานนะครับ ก็เลยเลิกใช้นะครับ พอดีโยมเขาเห็นทำงานนะครับ เผยแผ่กิจกรรมและธรรมะนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โยมเขาก็เลยบอกว่าเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ใช้จะพังจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยได้นำมาใช้นะครับ แต่ยังไม่ได้คล่องนะครับ ใช้ไปตามอัตภาพที่ใช้ได้สติปัญญานะครับ นี่เด้อแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ ผู้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันที่วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมแห่งนี้นะครับ นี่จะเดินอย่างนี้จนถึงวันสุดท้ายนู่นนะครับ วันที่ 30 มีนาคมนะครับ 31 มีนาคมค่อยจะแยกย้ายนะครับ กลับไปสู่ที่อยู่ของแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์นะครับ ครูบาอาจารย์เดินอยู่ด้านหน้านะครับ แม่ชีแม่ขาว อุบาสกอุบาสิกานี่เดินตามหลังนะครับ มีภาพนิ่งนะครับ พระอาจารย์สุคงเดชโสรโตนะครับ เดินนำหน้าไปนะครับ เก็บภาพด้านหน้านะครับ ก็ผมอาตมาภาพก็ขอ นี่นะครับ เดินตามหลังนะครับ เดินช้าๆ ไม่ได้รีบร้อนนะครับ อาจารย์สมุทัยวิสารโทบอกว่าเดินไปด้วยกรรมฐานนะครับ ยกเว้นคนถ่ายภาพนะครับ <laughs> ก่อนที่จะไปที่อื่นเขาไหว้พระนะครับ หลวงพ่อโตโคตมะนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่นะครับเนี่ย เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่แรกนะครับ มองด้านนี้นะครับ นี่จะเห็นทางขึ้นไปนะครับ นะครับ และก็ย้อนไปที่โรงครัวนะครับ ผ่านตรงที่ทำครัวของแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ เมื่อเช้าก็มาถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ มาทำภัตตาหารแต่เช้าๆ นะครับ ตี 3 นี่โยมมาถึงที่โรงครัวแล้วนะครับ ทำภัตตาหารนะครับ <laughs> จะห่มผ้าให้แก่ต้นไม้นะครับ บริเวณสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ